งานนี้ดีลกับลูกค้าไว้ 3 รอบสวัสดีครับ อีกหนึ่งชิ้นงานจากร้าน fotattoo นะครับ วันนี้มีงานที่ท้าทายมาอีกแล้วนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากไต้หวันนะครับ เดินทางมาปุ๊บก็ book คิวเข้ามาเลยนั่นเอง วันนี้ลูกค้าไม่สบายด้วย แต่ก็เข้ามาสักนะครับ งานนี้เป็นงานวูคองครับ เจ้าแห่งลิงนั่นเองนะก่อนที่จะเริ่มสักนะครับ
ฮะ
วันนี้ก็ได้ทำแบบก่อน เพราะว่าแบบเดิมเนี่ยมาแบบไม่เต็มนะครับ ผมจะได้ออกแบบเพิ่มเติม background นั่นเอง
ส่วน
ส่วนเนื้อแบบตัวเอกก็จะเป็นตัววูคองนี้ใช้ยาชาไป
อันนั้น
2 หลอดนั่นเองผมวางแผนไว้นะครับ
นะ
จะทำงานเสร็จใน 3 รอบนั่นเองงานเป็นจุดเป็นจุดไปสักเสร็จเลยนั่นเองนะก็เริ่มต้นที่ตัวละครหลักนะครับ
งาน
ผมเริ่มต้นด้วยตัวละครวูคอง แล้วก็ background โซนด้านซ้ายนะครับ วันนี้ใช้เป็นสีผสมเฉดนะครับ เฉดไล่เทาดำเข็มที่ใช้นะครับ เป็นเข็ม Elite เบอร์ 17 โค้ง เดินเส้นเบอร์ 7 นะครับ แต่จริงๆแล้วงานนี้ใช้เป็นเข็มลงสีซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นงานกึ่ง realistic นั่นเองนะครับ ไล่เฉดตามอารมณ์ตัวเองนะครับ ออกแบบเสริมเพิ่มเติมโซนด้านข้างนะครับ วันนี้ทำงานไปประมาณ 6 ชั่วโมงได้นะครับกันยาวๆนะครับ ลูกค้าเป็นไข้แล้วก็ตอนยาชาหมดเนี่ยโอ้โหยอมรับใจลูกค้าเลย ลูกค้าอดทนมากนะครับ งานนี้นะมีความตั้งใจสุดๆเลยนั่นเอง ส่วนเนื้องานก็จะออกมา feeling ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับ 6 ชั่วโมงบวกๆได้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ งานนี้ 3 รอบนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนั่นเองนะครับ ฝากผลงานจากร้านสัก fotattoo ด้วยนะครับ ใครสนใจงานสักสามารถทักจองคิวมาปรึกษาพูดคุยได้นั่นเองนะครับ